สวัสดีครับ โอ้ยพี่น้อง เปลี่ยนหลังคามาใหม่พี่น้อง เงินหมื่นออก เลยเปลี่ยนหลังคาพี่น้องเอ้ย วันนี้ได้หลังคาแล้วล่ะ เปลี่ยนทรง จากทรงเป็นโมเดิร์นพี่น้องเอ้ย ทรงหลังคาใหม่โมเดิร์น เปลี่ยนหลังคาใหม่ เงินหมื่นออกมามื้อนี้ ออกมาสองมื้อแล้วพี่น้อง สองสามมื้อแล้ว เนี่ย เปลี่ยนหลังคาใหม่เลย งามๆ พี่น้อง ทักทายสบายดีคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มีประโยชน์แล้วพี่น้อง มีประโยชน์แล้ว ได้หลังคาใหม่เรียบร้อย เงินดิจิตอลออกแล้ว หลังคาใหม่เรียบร้อยพี่น้อง อากาศเย็นหน่อยครับ <laughs> งานเรื่อยๆ พี่น้องสู้กันครับ คลายเครียด จักมันเครียดหยังดอก มันเครียดหรอกครับพี่น้อง อยู่เวร อากาศเย็นหน่อย สู้กันครับพี่น้อง สู้ๆ ครับ ไลฟ์สดเพื่อ ตกทั้งเรื่อยๆ ครับ ฝน ที่นี่ก็ตกไปเรื่อย ตกทีละนิดทีละหน่อย แรงมั่ง เบามั่งพี่น้อง แต่นี่ก็หยุดตกก็แหละ สวัสดี ทักทายครับพี่น้อง เข้ามา สามาหลังกัน ทักทายก่อนพี่น้อง ได้หลังคาใหม่ภูมิใจนะครับ เปลี่ยนหลังคาใหม่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนหลังคาทรง นี่เปลี่ยนทรงใหม่นะพี่น้อง ฟรีสไตล์พี่น้อง เรื่อยๆ ครับพี่น้อง เล่นสนุกสนุกไปเรื่อย